หลากของมันที่มันตกมามันก็ มันก็ไม่ได้แคบมันก็ไม่ได้มันก็กว้างขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่า น้ำฝนมันเซาะ
ตัวรถด่วนนี้วิธีเก็บรักษาไม่ยากนะครับ
เออทำไง
ถ้าในฤดูกาลของมันเขามาขายสดเราก็ไปลวกครับลวกแล้วก็แช่ฟิตไปครับ
อ๋อ
แล้วก็สามารถทาน
ได้ทั้งปี
ทานได้ทั้งเอ่อนานแล้วครับหมายถึงว่า
อยากอยากตอนไหนก็งัดออกมากินตอนนั้น
หมดหมดฤดูแล้วก็เอาไปคั่วใหม่เอาไปทอดใหม่ไปอบใหม่
เหมือน
รสชาติขายเดิมเลยครับ
อ่า
สูตรเดียวกับเห็ดโคน
ลวกลวกก่อนแล้วก็ไปแช่ฟิต
นี่ถ้าอย่างนี้เราปลูกเราปลูกไผ่แล้วก็เอา
ไม่ไม่ได้เหมือนเดิมครับมันมันก็อยู่ในฤดูเหมือนเดิมครับมันออกตามฤดูครับ
อ่า
เราเลี้ยงก็ได้ครับแต่หมายถึงว่ามันจะออกเดือนนั้นแล้วก็หมดเดือนนั้นเหมือนกันเหมือนเดิมครับ
เราเราน่าจะได้เรื่องนี้ร่วมกันผสมพันธุ์ที่จะ
แล้วมันเป็นแมลงประเภทไหน
ก็เป็นแมลงปีกแข็งนะครับ
อืม
อันนั้นเขาลงลงทำ
ตัวเล็กหน่อย
ถ่ายถ่ายเอาบรรยากาศถ่ายเขารูปเอาบรรยากาศถ่ายรูป
อะไรฮะ
จะ
เพราะว่าหน้าผาตรงนี้จะ
ขอขอขอถ่ายรูปนะฮะ
ถ่ายรูปเขาอยากถ่ายรูปเข้ามาหน้าผานี่ไง
อาจจะไปนั้นนะครับ เขาปั๊มครับแวะปั๊ม
อ๋อแวะปั๊ม
แวะปั๊ม แวะปั๊ม
อ๋อครับ
เอาแวะปั๊มอ๋อ
อันนี้ปตทเนาะ
ปั๊มคือ
ก็เหรอ
บ้า
ฉี่เหรอครับ
อ่าเขาอ่ายิงกระต่ายก็ได้เนี่ยชักนิดนึง
โอ้บริเวณนี้ก็จะเป็นเหมือนกับลอดไม่ไม่ใช่กับถ้ำนะฮะแต่เข้าไปใต้ชะง่อนผาครับ
อ่า โอ้โห
มาก
ธรรมชาติมันยิ่งใหญ่จริงๆนะ
น้ำเสาะมันก็เว้าที่จริงจริง
อืม โอ้โหคมมาก
ตรงนี้มีสัญญาณไฟสัญญาณด้วยนี่
คมนะ
โดนน้ำเสาะ
เอาน้ำมันซอฟไปเนาะ ยอดไปเลย
อืม
แล้วข้างหน้าเขาร้องทำไม
เขาลองให้ได้บรรยากาศ
แล้วแล้วเพลงอะไรอ่ะ
นี่ผาแหงนครับผาแหงน
โอ้โหแงนจริงๆเลยครับมาอยู่ตรงนี้แงนเลย
ผาแหงน
อืม
แล้วเพลงอะไรอ่ะ
ยอดเลยครับ
น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังก่อนเลย
อ่าอ่าอ่า
นี่นี่แหละคือตรงนี้แหละ
อืม
ตรงนี้คือผาแหงนนะครับ เราดูขึ้นไปข้างบนครับ
แหงแหงจริง
อยู่ต้นเหลืองขึ้นเลย